เราจะเรียนกันอยู่ ในเรื่องของความสมบูรณ์ของนิติกรรมและความไม่ สมบูรณ์ของนิติกรรม ทีนี้อาจารย์ก็จะแยกสมบูรณ์นี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็คืออะไรที่มันถูกต้องตามแบบกฎหมายกำหนดไว้มันสมบูรณ์อยู่แล้ว ทีนี้อาจารย์จะให้ทุกคนช่วยกันจำก็คือนิติกรรมที่ไม่สมบูรณ์นั้น ไม่สมบูรณ์แบบไหนคะหนึ่งไม่สมบูรณ์แบบเป็น โมฆะกับไม่สมบูรณ์ที่เป็น โมฆียะ อาจารย์ถามก่อนนิติกรรมที่เป็นโมฆียะที่ท่านบอกว่าไม่สมบูรณ์นั้นมันไม่สมบูรณ์ยังไง มันไม่สมบูรณ์ยังไงคะ หรือใครจะตอบว่ามันสมบูรณ์อยู่นะอาจารย์ แต่มันไม่สมบูรณ์ 100% สามารถที่จะ บอกล้างได้ แต่ถ้าใครตอบว่าอาจารย์ มันสมบูรณ์ แต่ต้องรับรองนะคำตอบของอาจารย์ที่บอกมาตรงนี้ข้อไหนผิดบ้าง ในเรื่องของนิติกรรมที่เป็นโมฆียะ ตรงไหนผิดไหม ถูกหมดค่ะ มันเป็นนิติกรรมที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าเราบอกล้างก็เป็นโมฆะ นิติกรรมที่ เป็นโมฆียะนะคะ แต่ นิติกรรมที่เป็นโมฆียะนั้น มันจะไม่สมบูรณ์ มันจะสมบูรณ์ต่อเมื่อ เรา ให้สัตยาบัน มันสามารถ ถามว่าคู่กรณีผู้มีส่วนได้เสียคู่กรณีที่กฎหมายให้อำนาจไว้จะทำยังไงแค่นั้น อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่าง คนไร้ความสามารถขาย นาฬิกาตนเองให้กับ คนที่มีความสามารถ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม นิติกรรมในการขายนาฬิกานั้น มีผลตามกฎหมายเป็นโมฆียะ อาจารย์ก็ถามว่ามันสมบูรณ์ไหม ในขณะที่คำตอบภาษากฎหมายบอกว่ามันเป็นโมฆียะ แต่อาจารย์ก็จะถามว่านิติกรรมของคนไร้ความสามารถที่ขายนาฬิกาให้กับ คนอื่นไปนั้น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม มันอยู่ในมาตราไหนนะคะ เห็นไหม อาจารย์ก็จะฝึกให้ทุกคนจำมาตราว่าอยู่ในมาตรา150 153 ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของนิติกรรมที่ไม่ทำ ตาม ในเรื่องของความสามารถของบุคคล เมื่อกี้อาจารย์ถามว่านิติกรรมที่คนไร้ความสามารถขายนาฬิกา โดยไม่รับความยินยอมนั้น นิติกรรมนั้นมัน เป็นโมฆียะ ทีนี้มันเป็นโมฆียะอาจารย์ว่ามันสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์ ใครบอกว่าไม่สมบูรณ์บ้าง คำตอบว่าไม่สมบูรณ์ก็ถูกนะ มันสมบูรณ์แต่สมบูรณ์ไม่ 100% เราในฐานะคู่กรณี เราสามารถทำให้มันไม่สมบูรณ์ได้โดยวิธีการ
บอกล้าง
บอกล้าง แต่ถ้าเราอยากจะให้มันสมบูรณ์เลยไม่สามารถให้ถูกบอกล้างได้ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้เราจะทำยังไงให้มันสมบูรณ์ 100%
ให้สัตยาบัน
ให้สัตยาบัน เพราะฉะนั้นแสดงว่า ถ้าอาจารย์จะสอนในเรื่องโมฆียะ ต่อไปนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะโมฆียะมันเป็นยังไง ทีนี้โมฆะ เราเริ่มต้นในเรื่องของโมฆะแต่ก่อนที่อาจารย์จะไปโมฆียะกับโมฆะเนี่ย มันเป็นเรื่องของถามว่าเรื่องโมฆะกับโมฆียะมันจะมาเกี่ยวพันตรงไหนในการตอบข้อสอบ เนื่องจากว่าเวลาอาจารย์ถามข้อเท็จจริงไปถ้าทุกคนตอบโมฆะปุ๊บผลของโมฆะจะเป็นยังไงเราจะได้เรียนต่อไปถูกไหมแต่ทีนี้อาจารย์จะทบทวนก่อนว่าที่เราเรียนมาเนี่ยถ้าอาจารย์ยก เคสขึ้นมาเคสหนึ่งทุกคนสามารถตอบได้นะว่านิติกรรมนั้นมันเป็นยังไงอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้อ่ะเอาตัวอย่างใหม่ พออ่านเทปเอาตัวอย่างใหม่ ในกรณีที่ จ้าง สัญญาจ้าง ให้ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนิติกรรมจ้าง ในกรณีนี้ผลของนิติกรรมมันสมบูรณ์หรือไม่
ไม่สมบูรณ์
เหตุที่มันไม่สมบูรณ์มันมีผลเป็นโม
คะ
ฆะใช่ไหมคะพอมันเป็นโมฆะเนี่ยกฎหมายในมาตราไหนกำหนดไว้ว่าถ้า การสัญญาจ้างในเรื่องนี้มันเป็นโมฆะมาตราไหนกำหนดไว้คะ
150
150 150บอกว่าไงนะคะนิติกรรม ที่
ชัดเจนชัดแจ้งด้วยกฎหมาย
มีวัตถุประสงค์ หรือเปล่าคะ
ครับ การใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการวินิจฉัย หรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ค่ะ
อันนั้นเป็นโมฆะ
เป็นโมฆะเพราะฉะนั้นเองแล้วเรารู้แล้วนะว่าอะไรเป็นโมฆะบ้างทีนี้ไหนๆก็อ่านมาตรา150แล้วหนึ่งวัตถุประสงค์ที่ขัดกับ วัตถุประสงค์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผิดกฎหมายนั้นเป็นโมฆะและมีอะไรอีกวัตถุประสงค์ของนิติกรรมที่เป็นโมฆะ ตอนนี้อาจารย์จะทบทวนว่าที่เรียนมาเข้าใจไหมอาจารย์ที่อาจารย์ย้อนกลับถามไปเนี่ยทุกคนจะได้ตอบอาจารย์ได้ว่า นิติกรรมอะไรที่เป็นโมฆะ หนึ่งวัตถุประสงค์เช่นจ้างทำร้ายร่างกาย จ้างไปยิงคนอื่น แล้วอะไรอีกคะ วัตถุประสงค์มีวัตถุประสงค์อะไรคะ ที่เป็นโมฆะ
พ้นวิสัย
อะไรนะคะ
พ้นวิสัย
พ้นวิสัยพ้นวิสัย อะไรที่เป็นพ้นวิสัยลองนึกลองบอกลองยกตัวอย่างมาให้อาจารย์อะไรที่เป็นพ้นวิสัย นิติกรรมจ้างทำไงคะ จ้างอะไรนะคะ
จ้าง
อย่างเช่นไปเอาดวงดาวมา
ค่ะงั้นแสดงว่าท่านเข้าใจละ ทุกคนเข้าใจละพ้นวิสัยมันเป็นยังไงนะ ถ้ารู้ละสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะไปทำตามสัญญาจ้างนั้น ได้เลยอย่างเช่นไปจ้างอ่ะฉันจ้างล้านหนึ่ง ไปวิทน้ำออกจากอ่าวไทยท่านวิทน้ำกี่ปีกี่ชาติน้ำมันก็ ไม่หมดใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกพ้นวิสัยคือมันไม่สามารถจะเป็นไปได้ พ้นวิสัยอีกกรณีหนึ่งก็คือ อย่างเช่นอันนี้เป็นเรื่องของคาบเกี่ยวทุกคนอาจจะเข้าใจผิดกันได้อย่างไม่ใช่เข้าใจผิดอาจจะแบบมองไม่ถึงก็คืออย่างเช่นในเรื่องของการ ขายลูกสุนัข ในขณะที่ทำสัญญาขายและลูกสุนัขตาย ส่งมอบทรัพย์ที่ขายได้ไหม
ได้
ไม่ได้มันก็พ้นวิสัยคืออันนี้ก็พ้นวิสัยเหมือนกันนะคะพ้นวิสัยที่จะส่งมอบลูกสุนัขนั้นได้ นิติกรรมที่ทำกันนั้นผลเป็น
ครับ
โมฆะเพราะมันพ้นวิสัยมันไม่สามารถจะบังคับได้มันไม่สามารถจะเกิดความผูกพันนิติ คือเปลี่ยนแปลงในทางสิทธิ์ได้เลยเพราะอะไรคะการโอนทรัพย์นั้นโอน ไม่ได้ อะไรอีกที่เป็นโมฆะตอนนี้ให้ตอบละ เมื่อกี้เราเริ่มถาม จ้าง ผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นภรรยา น้อยคำว่าภรรยาน้อยคือภรรยาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ได้ไหม
ไม่ได้
สัญญาที่ผู้ชายคนหนึ่งไปจ้างผู้หญิงคนหนึ่งให้มาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งแต่เป็นภรรยา ที่เขามีคู่สมรสอยู่แล้วก็คือไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสได้คือเป็นภรรยา ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเอง สัญญาจ้างนั้น นิติกรรมที่ทำในสัญญาจ้างนั้น เป็น โมฆะหรือสมบูรณ์
อืม
เป็นโมฆะ
ครับ
ที่ท่านตอบว่าเป็นโมฆะนั้นมันเข้าหลักกฎหมายในเรื่องของ วัตถุประสงค์ในสัญญานั้นเป็นยังไงคะ
ขัดต่อศีลธรรม
ขัดต่อศีลธรรมอันดีงั้นมาตรา150นี้รู้ละ งั้นถามต่อนิติกรรมที่เป็นโมฆะในแบบอื่นมีอะไรบ้าง
ใช่ไหม
ดูตัวบทอย่างเดียว <laughs> ดูตัวบทอย่างเดียวจะรู้ว่านิติกรรมที่เป็นโมฆะถ้าตอบครบแล้วอาจารย์จะไปที่โมฆียะ เพราะตอนนี้เราเรียนนิติกรรมที่มันเป็นโมฆะเป็นโมฆียะ จบหมดละเราก็มาทวนกันเสร็จแล้วเราก็ไปดูความหมายของโมฆะกับโมฆียะว่าผลของการที่เป็นโมฆะเป็นไงผลของการเป็นโมฆียะเป็นยังไง วันนี้เราเรียนแค่นี้ แล้วเราจะไปเริ่มต้นในเรื่องของ
ไม่ทำตามแบบ
ไม่ได้ทำตามแบบเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะซื้อขายที่ดินไม่ได้ไปจดทะเบียนโอน มีอะไรที่เป็นแบบ อีกคะ สัญญา จำนอง ใช่ไหมคะ
ครับ
จำนองที่ดินฉันตกลงจำนองที่ดินให้กับเธอนะ แต่ปรากฏว่า เอาที่ดินวางไว้เฉยๆแล้ว ทำสัญญากู้ยืมกัน เขาบอกว่าการเป็นโมฆะ จะได้เรียนในโมฆะแต่อาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลืม การเป็นโมฆะสัญญาจำนองนี่เป็นโมฆะไหม ในเมื่อ ฉันบอกว่าฉันจำนองแต่ฉันเอาที่ดินไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดินแต่เอาที่ดินวางเป็นประกันสัญญากู้ยืมเงินกันทำสัญญากู้ยืมเงินฉบับหนึ่งแล้วบอกว่าจำนองค้ำประกันด้วยนะแต่ว่าเอาที่ดินไว้แต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนณสำนักงานที่ดิน อาจารย์ก็จะถามนะอันนี้เราจะเรียน แตกปลีกออกปลีกย่อยออกไปอีกนิดนึงอาจารย์ก็จะถามว่า
กู้ยืม
นิติกรรมที่เป็นโมฆะนั้น อันไหนเป็นโมฆะอันไหนสมบูรณ์
กู้ยืมโมฆะ
กู้ยืม
จำนองสมบูรณ์
ผิดเป็นครู ถูกได้เอไป ไม่เป็นไรอาจารย์ชอบนะคนตอบผิดและจะจำไปตลอดทำไมอาจารย์ขอเหตุผลว่าทำไมถึงตอบว่ากู้ยืมสมบูรณ์ ก่อนที่จะตอบว่าสมบูรณ์ ไม่ใช่ทำไมตอบว่ากู้ยืมเป็นโมฆะแล้วบอกว่าจำนองสมบูรณ์ใช่ไหมเมื่อกี้ผมตอบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ทุกคนตั้งใจฟังนิดนึงเพื่อนตอบว่ากู้ยืมไม่สมบูรณ์ทีนี้เราต้องมาดูกันละนิติกรรมที่มันไม่สมบูรณ์นั้นมันไม่สมบูรณ์เพราะอะไรอาจารย์ถามต่อนะทำไมสัญญากู้ยืมเงินระหว่าง บุคคลสองคนนั้น ถึง ไม่สมบูรณ์
มันเป็นนิติกรรมลวง
อาจารย์ อะไรนะคะ
มันเป็นนิติกรรมลวงหรือเปล่าครับ
ยังไม่ถึงนิติกรรม เอาแค่นิติกรรมที่มันทำร่วมกันเป็นนิติกรรมเดียวก็คือกู้ยืมเงินแล้วเอา ที่ดินมาจดจำนองไว้มาทำจำนองไว้ค้ำประกันหนี้เงินกู้ เพราะฉะนั้นในนิติกรรมเดียวกันนี้มันจะเป็นนิติกรรมที่เป็นโมฆะ เพราะนิติกรรมจำนองไม่ได้ทำตามแบบนี่นิติกรรมจำนองมันไม่สมบูรณ์แต่ทีนี้กู้ยืมเงินกันสมมุติว่ากู้ยืมเงินกันมีการทำสัญญาเงินกู้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้อาจารย์จะถามว่าสองอย่างอยู่ในเรื่องเดียวกัน นิติกรรมสองอันอยู่ในเรื่องเดียวกันไม่ใช่จำนองไม่ใช่จำนองไม่ใช่ว่ากู้ยืมเงินกันแล้วจดจำนองเพื่อ อะไรนะอำพรางนิติกรรมกู้ยืมไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงนิติกรรมสองนิติกรรมที่มันอำพรางกันไม่ได้รวมนะคะแต่อันนี้เจตนาทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยกู้ยืมเงินกันทำสัญญากู้ยืมเงินกันเสร็จแล้วก็บอกว่าจด เอาฉันเอาที่ดินจำนองไว้ค้ำประกันกู้ยืมนะ เขาก็เอาที่ดินแปลงนี้ ให้กับผู้ให้กู้ถือไว้ แล้วไม่ได้ไปจดทะเบียนจำนองณสำนักงานที่ดิน อันดับแรกเลยสัญญาจำนองต้องบอกว่ามันเป็น
โมฆะ โมฆะ
โมฆะเหตุที่มันจำนองเป็นโมฆะเพราะมันไม่ได้ทำตาม
ตามแบบ
แบบ ทีนี้ที่ผมตอบอาจารย์บอกว่าสัญญากู้ยืมนะ ตอบผิดนะดีแล้ว อาจารย์จะได้อธิบายแล้วจะชัดขึ้น มันไม่สมบูรณ์ทำไมถึงตอบไม่สมบูรณ์เพราะผมเข้าใจว่ายังไง อาจารย์จะได้เคลียร์ ให้เคลียร์
ผมก็นึกว่ามันเป็น อำพราง
อ๋อโอเคโอเค เข้าใจละ
ครับ
จริงๆ แล้วที่เป็นโมฆะนะ ถ้ามันอำพรางนะ นิติกรรมแรกที่ตั้งใจทำไว้แล้วซ่อนไว้ แล้วก็ไปทำนิติกรรมตัวอื่น ตัวที่เป็นโมฆะคือตัวอื่น แต่ตัวที่เราตั้งใจทำจริงกันนั้น สมบูรณ์ แต่ผมเรียนโอเคนะ นิติกรรมอำพราง คือผมเข้าใจเดี๋ยวจะอธิบาย เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจ ผมเข้าใจอยู่ เพียงแต่ว่ามันยังไม่กระจ่าง อีกสักนิดนึงเติมก็จะจำแม่นขึ้น งั้นเรามาดูเรื่องนิติกรรมที่มันเป็นโมฆะ อาจารย์จะบอกว่าที่อาจารย์จะสอนในเรื่องโมฆะต่อไปนี่เป็นเรื่องอย่างนี้ ถ้ามันเป็นโมฆะ ในเรื่องเดียวกันเขาบอกมันโมฆะทั้งหมด แต่ถ้าเจตนาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะให้สมบูรณ์อยู่มันก็สมบูรณ์อย่างเช่นเรื่องกู้ยืมเงินเนี่ยกับการเอาสัญญาจำนองเขาไม่ทำให้สัญญากู้ยืมนั้นเสียไป ให้โมฆะเฉพาะ ส่วน นึกภาพออกไหมโมฆะเฉพาะส่วนอะไรนะคะ ส่วนจำนอง
จำนอง
เพราะจำนองไม่ได้ไปทำตาม
แบบ
แบบ เขาสัญญากู้ยืมเงินนั้นจึงยังมีผล อยู่ ไม่งั้นกฎหมายแย่เลย เพราะอะไรตายละ ถ้ามันเสียไปหมดเลย คนกู้ยืมเงินกันฟ้องร้องได้ไหม ไม่ได้ เพราะถ้าหากว่ามันไม่มีผลใช่ไหมคะ เป็นเพื่อนในห้องเรียนด้วยกันหรือเปล่าคะ
ครับ
เคยมาบ้างไหมคะ
ครับมา2 อาทิตย์แรกครับ
โอ้ อาจารย์ลืมไปเลยนะเนี่ย2 อาทิตย์แรก 2 อาทิตย์แรกเนี่ยได้เรียนของอาจารย์ไหมหรือกลับก่อน
มาครับ
ว่าแล้ว อาจารย์ถ้าอาจารย์คนใหม่ๆอาจารย์คิดถึงมากนะนั่งข้างหน้าก็ได้นะ <laughs> ทีนี้อาจารย์จะถามต่อว่านิติกรรมที่เป็นโมฆะเราไล่มาเรื่อยๆนะ ตอนนี้นิติกรรมไม่ได้ทำตามแบบใช่ไหม ต่อไปเป็นนิติกรรมอะไร อาจารย์รู้ว่าทุกคนนั่งฟังอยู่อะไรบ้างที่มันเป็นโมฆะ หรือให้อาจารย์ถาม นิติกรรมที่มันมีเจตนาซ่อนเร้นอยู่ในใจแล้วก็แสดงออกมา อาจารย์ถาม จำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าพี่กับน้อง
ครับ
ขอ พี่ซื้อลอตเตอรี่มา10 ใบน้องอยากได้พี่ขอใบซิ ในใจพี่ไม่อยากให้ลอตเตอรี่ใบนี้กับน้อง แต่ เกรงใจกลัวน้องจะเสียใจมันกล้าขอเราก็ต้องกล้าให้อะไรเงี้ยก็ยื่นลอตเตอรี่ใบหนึ่งใบให้กับน้องในใจจริงไม่อยากให้ เขาบอกนิติกรรมนั้นมันเป็นนิติกรรมที่ แม้ใจจริงไม่อยากให้มันซ่อนเร้นอยู่ในใจคือไม่อยากให้ ถามว่านิติกรรมที่อาจารย์พูดถึงนี้สมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์
การแสดงออกแม้จะซ่อนเร้นไม่ให้ แต่แสดงออกว่าให้นิติกรรมนั้น
สมบูรณ์
สมบูรณ์ตามมาตราอะไรนะคะ
154
ในมาตรา154เห็นไหมอาจารย์จำแม่นนะอาจารย์ไล่มาตราเลยนะ154ทำไมอาจารย์ไม่ได้พูดถึงมาตรา153
เขาพูดไปแล้ว
ไม่ใช่ เพราะตอนนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องโมฆะแล้ว153มันเป็น
โมฆะ
โมฆียะ <laughs> ก็ถูกว่าพูดไปแล้วนี่แหละ ทีนี้154ซ่อนเร้นทีนี้อาจารย์ถามต่อ ถ้าหากว่าน้องของคนที่ให้ ลอตเตอรี่ใบนั้น รู้อยู่แล้วว่าพี่ชายไม่ให้หรอก รู้อยู่แล้วว่าใจจริงของพี่ชายไม่ให้หรอก แต่ที่ให้เพราะว่าเกรงใจ อีกฝ่ายถ้าอีกฝ่ายรู้นิติกรรมนั้นมีผลเปลี่ยนไปทันทีคือเป็นอะไรคะ
เป็นโมฆะ
เป็นโมฆะ มาตรา154เขียนไว้ชัดเจนใช่ไหมคะว่าไงคะ
เว้นแต่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รู้ถึงเจตนาซ่อนเร้นของผู้แสดงนั้น
เห็นไหม จริงๆมาตรานี้เนื้อความข้างบน154วรรคแรกๆเลยนะคะ เนื้อความมันบอกว่านิติกรรมที่ทำอย่างนั้นสมบูรณ์ แต่มันมี except ก็คือข้อ
ยกเว้น
ที่กำหนดไว้ต่อท้ายมาบอกว่า เว้นแต่คำว่าเว้นแต่เนี้ยจำให้แม่นนะ ไอ้เว้นแต่ทีไรนี่ออกข้อสอบทุกทีเขาไม่ออกตรงๆเขาไม่ออกว่าอุ้ยกอขอ ไอ้กอพี่ชายไอ้กอพี่ชาย ไม่อยากให้ลอตเตอรี่กับน้องน้องขอก็เลยให้ทำนิติกรรมให้ลอตเตอรี่กับน้องนิติกรรมนั้นสมบูรณ์หรือไม่อาจารย์จะถามอย่างนี้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะเมื่อกี้เอาในแฟ้มสแกนชื่อมีรบกวนให้อาจารย์เซ็นแบบรองรับการเข้ามาสอบด้วยค่ะ
อ๋อใครเอาไปค่ะอยู่ไหนไม่รู้นะ
อ๋อ
จะเซ็นแล้วให้หนูเอาไปเลยไหม
ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเลยจะไปให้ทีมฝั่งนู้น
ในช่วงนี้ลองดูนะนิติกรรมเป็นโมฆะใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกกี่อย่างคะ
มีตัวอย่าง
เหลือกี่อย่าง
สองอย่าง สาม
เมื่อกี้รบกวนอาจารย์มาสอนเลยก่อน
อาจารย์บึ่งมาเลยนะบึ่งมาค่ะ
บึง
วิชาค่ะ
อันที่บอก ติดอยู่แล้ว
อาจารย์สอนภาษาไทยนะ
ใช่ครับ
ถ้าบอก
โอ้ยตัวใครนะมันจะตัวเรียกว่า แล้ว
เบื้องต้น
ตอบกลับอะไรเนี่ย
มันมีชุดที่ไปฝึกอสอน
ค่ะเพราะว่าเป็นยืนยันเวลาอาจารย์สอนนี่คืออาจารย์
เออว่าจะมาเสริมกัน
สมมติว่าคืออาจารย์มาสอนคือถ้าเป็นที่เซ็น
ต่อ
ค่ะคือถ้าสอน
ผมเผาร้อน
อาจารย์แต่ว่านี่คือจะเป็นเรื่องแม่ของการแต่งตั้งของอาจารย์เฉยๆค่ะ
จำบา ยังไงนะ
เป็นครบได้ยังครับ ครบแล้วใช่ไหม
ยัง
ถ้าครบพี่จะออกไปแล้วนะ
ถ้าไม่เซ็นมีผลอะไรคะไม่มาตั้งกี่คนนะคะ ที่ให้
นับที่พยานดีกว่าครับอาจารย์
เซ็นชื่อนี่มีผลกับอาจารย์นะคะหมายถึงว่านักศึกษามาแล้วอาจารย์มาสอนไม่มีผลกับนักศึกษาเลยเพราะว่าหายไปเยอะ
เดี๋ยวถ้าอาจารย์
เดี๋ยวเซ็นแทนให้เพื่อนก็ได้ครับ ต้องมีผลกับอาจารย์
ถ้าเซ็นมีผลเนี่ยรับรองลายเซ็นปลอมทั้งนั้นที่เขาบอกว่าถ้าใครไม่ลงชื่อนี่จะต้องอะไรนะตัดคะแนนหรืออะไรนะโอ้โหลายเซ็นปลอมเป็นแถวเพราะเป็นคนรักเพื่อนที่สุดเลย
เพราะว่า มันแล้วแต่บางอาจารย์ค่ะบางท่านเขาก็จะแบบว่าคะแนนถ้าคะแนนเข้าเรียน
อ๋ออาจารย์เติมศักดิ์ไงอาจารย์เติมศักดิ์จะไปดูจะคะแนนเข้าเรียนเยอะ
4% 5%อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็เลยถามว่าที่เขาไม่เข้ามาเขามีความจำเป็นนี่เขาจะเก็บคะแนนจากไหนห่วง
เออ จะให้ทำงานค่ะ
อ๋อทำรายงานใช่ไหมคะ
ทำงานส่ง4 ครั้งค่ะ
ค่ะ
ก็คือส่งให้อาจารย์ไปภายใน5 ครั้ง4 ครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
อีกกรณีหนึ่งนิติกรรมที่เป็นโมฆะ คนที่ผมจะอาศัยนั่นน่ะง่วงนอน เพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มั่วนั่งรอกัน2 ชั่วโมงใช่ไหม11 โมงแล้วไปทานข้าวกัน
ครับ
อาจารย์ต้องขอบคุณมากยังอยู่รอนะถ้ารู้อย่างนี้อาจารย์ก็ถ้ารู้ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็จะไม่ไปธุระแล้วก็มาสอนตั้งแต่ เราไม่ต้องกินข้าวกันเราสอนเสร็จแล้วเราค่อยกินกันใช่ไหมคะต่อ11 โมง
เราต่อตั้งแต่11 โมงจนถึง5 โมงเย็นเลยครับ
อาจารย์ก็อยากสอนอย่างนั้นแหละ ตอบอ๋อถ้าอาจารย์เจี๊ยบไม่สอนก็ดีนะให้ผมไปเรียนกับพี่เขา แล้วหลังจาก11 โมงก็ให้อาจารย์สอนต่อไป จบแล้วปิดคอร์สเลย มานิติกรรมที่เป็นโมฆะอีกกรณีหนึ่ง อาจารย์สบตาหลังสุดดีกว่า <laughs> ที่เป็นโมฆะอีกกรณีหนึ่ง ข้างหน้าเขาบอกว่าข้างหน้าเขาบอกว่าดูไม่ไหวละ อีกกรณีหนึ่งเป็นเรื่องอะไรคะถ้าทุกคนจำในเรื่องมันเป็นโมฆะได้นะที่อาจารย์ฝึกเนี่ยอาจารย์รู้เนี่ยว่าวันนี้เราเรียนไปเราก็เรียนไปลืมไปถูกไหมแต่เราจะรู้อีกทีตอนใกล้สอบเราไปอ่านแต่วันนี้ ถ้าเราทวนกันอีกทีนึงเพราะอาจารย์จะไปสอนในเรื่องโมฆียะกับโมฆะ อาจารย์ก็อยากจะรู้หรือยังนิติกรรม ใดที่มันเป็นโมฆะนิติกรรมใดเป็นโมฆียะเนี่ยอาจารย์ทวนให้ เป็นโมฆะอีกกรณีหนึ่งกรณีไหนคะตามมาตรา155วรร
อืม
คหนึ่งเป็นเรื่องเจตนา
รวม
ลวง อะไรเป็นเจตนาลวงอาจารย์จำไม่ได้บอกอาจารย์หน่อยสิ <laughs> อะไรเป็นเจตนาลวงบอกอาจารย์หน่อยสิ มาบ่อยอยู่นะ ล่าสุดมาบ่อยอยู่นะ นี่ไงเราทบทวนกันในเนี้ยในทบทวนกันในเนี้ยดูมาตราเลย ดูมาตราเลยมาตรา155อะไรเจตนาลวง ดูนิดนึงดูถ้าทุกคนฝึกดูตัวบทปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราเข้าใจกันไหม บางทีเราอาจจะลืมถ้าลืมแล้วมี short note อยู่ข้างๆไหมพอเห็น short note ปุ๊บ อาจจะปิ๊งขึ้นมาสมองดีกันสมองดีกว่าอาจารย์ เจตนาลวงนะมันอยู่คู่กับนิติกรรม อำพรางนะคะเพราะฉะนั้น ข้อสอบน่ะ ออกประจำมากที่สุดนะเขาก็จะออกในเรื่องของนิติกรรมอำพรางสังเกตไหมที่อาจารย์ยกตัวอย่างคราวที่แล้วว่า มาตรา150คู่กับมาตรา155ใช่ไหม นั่นน่ะคือข้อสอบที่ออกเหตุที่ข้อสอบจะออกอย่างนี้เพราะว่าข้อสอบน่ะถ้าออกง่ายๆเกินไปนักศึกษาอาจจะไม่ได้ใช้เชาวน์ปัญญาที่มีมากของนักศึกษาอยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นควรจะแอบออกมาตรานี้คู่กับมาตรานี้ก็คือมาตรานิติกรรมอำพรางคู่กับอะไรนะคะ คู่กับนิติกรรมที่ วัตถุประสงค์ขัดต่อ
กฎหมาย
กฎหมายเห็นไหม จำกันได้ถ้าจำตัวอย่างได้ทุกคนจะเห็นชัดเพราะฉะนั้นนี่เจตนาลวงเป็นยังไงเอ่ย อาจารย์ควรจะเปิด PowerPoint นะ ให้ อุ้ย มันไม่ขึ้น
เอาเงินมาเท่าไหร่
PowerPoint อาจารย์ก็ยาวมากเลย เปิด จำตัวอย่างได้ไหมเจตนาลวง
ยืมเงินเพื่อนแล้วคิดอยู่ในใจว่าจะไม่คืน ได้ไหมครับ
ยืมเงินเพื่อนแล้ว
แล้ว กะจะไม่คืนอยู่แล้ว
ค่ะไม่คืนแล้ว
คืออย่างเช่นเอา
แต่ไม่
อย่างกอจะเอาของให้ขอครับ ก็คือ ไปบอกคอว่ากอขอทำสัญญาซื้อขายครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่ผมบอกอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์งงเลย
เออ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ชอบงง
นั่นจะเป็นเรื่องของซ่อนเร้นใช่ไหม
ผมก็
ไม่เป็นไร คืออาจารย์อยากจะเขาเรียกว่าอาจารย์อยากจะเทสนิดนึงว่าเราแบบ
แต่ลองเอาใหม่ก็ได้ไม่ชอบเลย
เดี๋ยวนะ
ก กกับคอเนี่ยคือแบบสมมติว่าจะยกสิ่งนะครับ
เออ
กยกสิ่งคอ
คือเป็นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องเหมือนที่เพื่อนว่านั่นแหละคืออย่างนี้ถามว่าเจตนาลวงคืออะไร เขาบอกว่าเจตนาลวงนั้น เป็นนิติกรรมที่ทำออกมานั้นเป็นโมฆะ
ครับ
เหตุที่เป็นโมฆะเพราะว่าอย่างนี้ ถ้าสมมติว่า บิดา จะยก รถยนต์คันหนึ่งให้กับลูกชายคนเล็กแต่กลัวลูกชายคนโตจะ
หมั่นไส้
ไม่ใช่มันไส้
อืม
คือลูกอ่ะมันต้องแสดงออกว่าให้รักเท่ากันครอบครัวมันถึงจะปกติสุขใช่ไหมเขาก็กลัวลูกชายคนโตจะว่าให้ว่าพ่อลำเอียงเขาก็เลยไปทำนิติกรรมขายรถยนต์คันดังกล่าวให้กับ
ลูก
ลูกชายคนเล็กไอ้นิติกรรมขายรถยนต์นั้นเนี่ยมาตรา155วรรคหนึ่งเขาว่ายังไงนะคะไหนลองดูอาจารย์กำลังจะเปิดให้เนี่ย
การแสดง เจตนาลวงโดยสมรู้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นโมฆะ แต่จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตและต้องเสียหายจากการแสดงเจตนาลวงนั้นมิได้ แต่จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอก
เห็นไหมว่า ดูจาก PowerPoint ข้างบนก็ได้การแสดงเจตนาลวงตามมาตรา155วรรคแรกหมายถึง การที่บุคคลสองฝ่ายแซงก็คือ คำว่าแซงมันเป็นภาษา ที่เราแปลแล้วก็คือไม่ได้ทำ จริงใช่ไหมคะ
จริง
แซงว่าแสดงเจตนาทำนิติกรรมหลอกหลอก เพื่อลวงบุคคลอื่นให้เข้าใจผิดว่ามี นิติกรรม แต่ความจริงไม่
อืม
มี นิติกรรมนั้นเป็น อันไหนโมฆะเนี่ยซื้อขายกับ
โมฆะ
ให้อันไหนเป็นโมฆะ
ซื้อขาย
ซื้อขายเป็นโม ฆะเมื่อซื้อขายเป็นโมฆะ เดี๋ยวเราจำตรงนี้ไว้นะมันจะกลับคืนสู่สภาพเดิมยังไง ในเมื่อพ่อเอารถยนต์ให้ลูกชายไปแล้ว เมื่อนิติกรรมนั้นเป็นโมฆะเขาบอกมันไม่มีผลเลยจะต้องกลับคืนสู่สภาพเดิมรถคันนั้นต้องกลับมาเป็นของใครคะ
พ่อ
เป็นของพ่อ กรณีอย่างนี้ มันไม่ได้มีปัญหาตอนไหนมันมีปัญหาว่ายกตัวอย่างพ่อทำนิติกรรมลวง ทำเป็นว่าขายรถให้กับน้องชายคนเล็กในขณะที่ทำไปแล้วได้วันหนึ่งพ่อเสียชีวิต รถคันนี้ถ้ามันเป็นของ ถ้านิติกรรมซื้อขายมันสมบูรณ์ มันไม่เป็นโมฆะตามมาตรา155ใครเสียผลประโยชน์
ไม่เป็น
ถ้านิติกรรม
ชายคนเล็ก
ซื้อขายมันสมบูรณ์ ใครเสียผลประโยชน์ ถ้าพ่อตาย
ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโตเสียผลประโยชน์เพราะธรรมดาแล้วถ้ารถคันนี้มันยังเป็นของพ่ออยู่ ลูกทุกคนจะต้องได้รับมรดกเท่ากัน เขาจึงทำให้นิติกรรมนี้มีผลเป็นโมฆะเพราะว่าไม่ได้ทำจริงใช่ไหมคะก็จึงกลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือ รถคันดังกล่าวต้องกลับมาเป็นของพ่อแล้วลูกชายคนโตก็สามารถแบ่งรับมรดกร่วมกับน้องชาย
เป็นของพ่อ
ได้จากที่จะไม่ได้เลยก็กลับมาได้เห็นไหมถ้าทุกคนศึกษาในเรื่องนิติกรรมที่มันไม่สมบูรณ์จริงๆทุกคนสามารถรักษาผลประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับพี่น้องและก็ให้กับ ถ้าเป็นทนายความก็ให้กับลูกความได้ถ้ามี สมมุติว่าตัวลูกชายคนโตมาปรึกษาเราบอกว่านี่นะครับ พ่อผมนะ อยู่ๆก็ยก รถคันนี้ให้กับน้องชาย แต่แกล้งไปทำ นิติกรรมว่าซื้อขายจริงๆนะพ่อก็ไม่ได้เงินหรอก นิติกรรมนี้